ข้อความในมือถือหายกู้กลับได้ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Super Backup and Restore หรือจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ Super สำรองรายชื่อและ sms เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดยกเลิก ไปที่ข้อความ กดอนุญาต ไปที่ข้อความอีก กดอนุญาต กดอนุญาต ไปที่การสำรองข้อมูล จะมีโฆษณาเกิดขึ้นนะครับ รอโฆษณาให้เขาเล่นครบก่อน หลังจากนั้นกดถัดไป ในหน้านี้เขาจะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ เราก็ตั้งชื่อลงไปเลยครับ ในที่นี้หนึ่งก็จะลบออกนะครับ แล้วก็เหลือแค่ sms นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ของเราลงไปนะครับ ให้เป็นนามสกุล .xml ไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นนามสกุล .xml ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว กดตกลง หลังจากนี้แล้วเรากดปุ่ม Home ออกมาได้เลยครับ ทีนี้เราจะไปดูไฟล์ข้อความที่เราทำการกู้เก็บมาไว้แล้วนะครับ ไปที่ตัวจัดการไฟล์ ไปที่ไฟล์ภายในเครื่อง ไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปเลื่อนหาโฟลเดอร์ครับ เขาจะเขียนว่า sms Contact Backup ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ sms ครับ ทีนี้เราจะเจอชื่อที่เราตั้งเอาไว้ครับ ลงท้ายด้วย .xml ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ แล้วก็กด เลือกเปิดในรูปแบบของข้อความ เลือกตัวแสดง เอช ที เอ็ม แอล เขาก็จะ list มาให้เราเห็นแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความต่างๆนะครับ ที่ส่งมาที่เครื่องของเรานะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เพียงเท่านี้เองครับสำหรับวิธีการกู้ ข้อความทาง sms นะครับ กลับคืนมาก็ได้ตามนี้ครับนะฮะท่านผู้ชมก็ไปไล่ดูนะครับว่าใครติดต่อท่านผู้ชมทาง sms นะครับ ช่วงวันเวลาไหนเขาก็จะระบุไว้นะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกู้ข้อความได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ